มีคนถามหลายคนนะครับ เป็นหยังพ่อออดคือบ่ซื้อรถใหม่นำเขานะครับ พ่อออดบ่มีเงิน บอกตรงๆ หนึ่งก็บ่อยากไปผ่อนเขา เพราะว่าเวลาผ่อนเขาถึงงวดมันมาปุ๊บ มันบีบหัวใจ บีบทั้งการใช้ชีวิตนะครับ พ่อออดก็เลยมาเลือกใช้รถฮ้างๆ คือจั่งซี้ครับ 45,000 ขี่จนขี้คร้านขี่ครับ เลือกเครื่องดี เกียร์ดี คัสซีดีแค่นี้ก็ขี่ได้นะครับ บ่ต้องไปยึดติดว่า โอ้ย เฮาต้องไปอยู่กับสังคมที่ว่ามันหรูหรา แล้วเฮาก็เฮ็ดบ่ได้คือเขา เฮาก็ไปตามแฮงเฮานะครับ เฮาก็อย่าไปฝืนแฮงเฮา ถ้ามื้อหนึ่งเฮาฝืนแฮงเฮานะครับ มื้อนั้นมันถึงมาจุดที่ว่าบอดอีหลีนะครับ เฮาสิไปบ่ถืกทางเลยครับ มันก็สิเฮ็ดให้เฮามืดมนเหมือนผมกับที่ผ่านมานะครับ ผมก็มืดมนมาโดนเติบเลยครับ ช่วงที่ผมหักเห มีรถคันเดียวก็เอารถคันที่มีงวดมาเด้อครับ บาดนี้ก็ให้อาศัยว่าน้องฮักเด้อครับ เขาก็มาปิดงวดให้ เขาก็เอาไปขายต่อครับ เพราะว่าเกือบสิเบิด แต่มันบ่เบิด เฮ็ดจั่งใดอยากได้มีหน้ามีตาให้เขา สุดท้ายก็มีอีหลีครับ หน้าตาที่ลบลงเบิดเลย มีแต่คนว่า โอ้ย รถคันเดียวก็ผ่อนบ่ได้จั่งซี้นะครับ สร้อยทอหนวดกุ้งก็ยังรักษาบ่อยู่ เขาว่า เขาก็เว้าให้เฮาต่างๆ นานานะครับ มิฉะนั้นการใช้ชีวิตนะครับ ก็อย่าสิไปยึดติดกับคนที่ว่าเขามีเงิน เฮาแนมสูงเท่าใด เฮาก็ต่ำเท่านั้นครับ มิฉะนั้นเฮาต้องแนมผู้เสมอกับเฮาครับ แล้วก็แนมลงต่ำกว่าเฮาอีกครับ เฮาก็สิมีกำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็มาเว้าแค่นี้นะครับ บ่มีหยังหลาย สาระก็บ่มีครับ ผมก็สิบอกว่า อยากให้เอฟซีใช้ชีวิตเหมือนผมนะครับ ปลง แล้วก็มาอยู่แบบสมถะแบบ ถ้ามันไปบ่ได้ดี อ่ะ กูอยู่แบบพ่อออดดีกว่า แบบบ่ต้องไปดิ้นรนอิหยังมากมาย มีข้าวกินแล้วก็ใช้ชีวิตให้มันม่วนหัว คือพ่อออด ผมม่วนหัวนะครับ ทุกวันนี้ ผมยอมแล้วว่าผมมีความสุขในจุดที่ผมยืน ถึงผมจะบ่มีรถหรูนะครับ รถฮ้างๆ มีจั่งซี้แหละครับ มีรถฮ้างๆ นี่ รถคันละ 40,000 กว่าบาทนี่ ผมก็มีน้ำมันเติมไปสบายเด้อครับ บ่ต้องมานอนก่ายหน้าผากว่า โอ้ แม่งสิฮอดงวดรถคันหรูๆ นะครับ อันนี้โทษนะครับ ผมก็คือคนที่เขาไปได้ก็ไม่เป็นไร แต่คนที่ยังไปไม่ได้ แต่อยากถึงจุดที่เขาไป เฮาไปบ่ถึง เฮาก็อย่าไปนะครับ เฮาก็อยู่แบบมีหยังก็ใช้ตามที่ว่าเฮามีดีกว่า อย่าสิไปอยากมีเกินอัตราที่เฮาเฮ็ดบ่ได้นะครับ อันนี้พ่อออดก็มาคลิปมาบอกซื่อๆ นะครับ พ่อออดผ่านจุดนั้นมาแล้ว พ่อออดก็บ่อยากให้คนที่ว่าบ่ทันได้ผ่านคือจุดพ่อออด อยากให้รับทราบว่าก่อนสิไปผ่านจุดที่อยากได้อยากมีเกินไป มันสิเฮ็ดให้ชีวิตเฮาแบบไม่มีความสุขเลยครับ แต่ละมื้อก็ต้องนอนคิดว่า โอ้ กูสิไปหาค่างวดรถ แต่ค่ากินค่าอยากก็ยังยากแล้วคุมื้อนี้ครับ ก็เลยมาบอกเอฟซีด้วยครับ คลิปนี้อาจจะบ่มีค่อยมีสาระครับ แต่ว่าก็มีความรู้ในการใช้ชีวิตเด้อครับ ไปเบิ่งตัวเจ้าของแล้วก็เฮ็ดคือผมบอกเด้อครับ ชีวิตจะดีขึ้นมากๆ ตามนั้นแหละครับ